สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำรูปภาพขอบทั้งสี่ด้านฟุ้งนะครับผม แล้วก็เอารูปภาพมานะครับผม ไปที่ New แล้วก็ Page แล้วก็หาที่อยู่ของรูปภาพนะครับ อันนี้ผมเลือกภาพนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ผมก็จะปรับให้มันพอดีกับหน้ากระดาษ หลังจากนั้นนะครับผมให้เราลงมาด้านล่างครับ มาตรงเมนู Add Layer Mask นะครับผม ตรงนี้นะครับ สี่เหลี่ยมแล้วก็มีวงกลมสีดำตรงกลางนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมาเพิ่ม layer ด้านข้างนี้นะครับ เป็นลิงก์ของรูปภาพนะครับ มาด้านข้างแล้วเราก็มาที่แถบเครื่องมือด้านซ้ายนะครับ Brush Tool อันแรกเลยนะครับ แล้วให้เราทำการ shift กด shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดคลิกเมาส์ซ้ายแล้วก็ลากไป ด้านข้างนี้ก็เหมือนกันครับ โอเค ทำให้ครบทั้งสี่ด้านเลยนะครับผม อ่า หลังจากนั้นก็คลิกที่ผลงานโปรเจกต์ของเรานะครับผม แค่นี้นะครับผมก็จะเป็นการเสร็จสิ้นทำขอบฟุ้งนะครับ ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนสีพื้นหลังนะครับ นี่อันนี้เป็นสีเขียว นี่ครับ พื้นหลังก็จะเปลี่ยนตามนะ รูปภาพของเราก็จะเป็นขอบฟุ้งนะตามที่เรากำหนดไว้นี่ขอบมันก็จะฟุ้งๆนะจาง
หรือว่าฉันไม่ใช่เรื่องเดียว